ไม่ได้เจอกันโคตรนานเลยอะอาหารร้านเนี้ยราคาสูงมากเลยอะแกมีเงินจ่ายใช่ไหมกระเป๋าแกสวยมากเลยอะสามีแกซื้อให้เลยเหรอ
ของปลอมมาแก น้าว่าเดี๋ยวน้าเอากระเป๋าแบรนด์เนมของน้าที่บ้านเนี่ยมาให้หนูนิ่มดีกว่า หนูนิ่มจะได้ไม่ต้องใช้กระเป๋าปลอมแบบนั้นไงจ๊ะ วันนี้ก็มานั่งกินด้วยกันสิ จะได้เปลี่ยนจากพนักงานเสิร์ฟเป็นลูกค้าบ้างนะจ๊ะ
เอ้านิ่มเฮ้ยนี่แกอยู่บ้านหลังนี้เหรอ อุ้ยบ้านแกนี่ทั้งใหญ่แล้วก็สวยมากเลยเนาะ นี่แกไม่ค่อยมีเงินจริงปะเนี่ย
ฉันเช่าอะแก บ้านหลังใหญ่ขนาดเนี้ยถ้าซื้อก็คงแพงน่าดู เช่าก็พอแล้ว
อ๋อเหรอ เออนี่ฉันน่ะได้คุยกับน้าเอด้วยนะแล้วก็น้าเออะเห็นว่าฉันน่ะเป็นเพื่อนแกน้าเอก็เลยให้งานฉันทำด้วย
ดีจังเลยเนาะดีใจด้วยนะแก เออนี่ ค่าอาหารจ้ะ แล้วแกก็ทอนฉันด้วยนะสามบาทอะฉันไม่ค่อยมีเหรียญเลย
อ๋อได้สิ สามบาทนะ
ขอบใจนะ
เดี๋ยวยังไงอ่ะฉันมาหาแกบ่อยๆเลยนะ
ได้สิ
นิ่ม ทำไมนิ่มพูดแบบนี้อ่ะ แล้วนี่ ดาวเขาจะมองพี่ยังไงอ่ะ เขาคงมองว่าพี่เกาะผู้หญิงกินอะสิ บ้านเราก็ซื้อสด รถเราก็มีขับ แล้วอีกอย่างนะ กระเป๋าที่พี่ซื้อให้นิ่มน่ะ ก็ของแท้ทุกใบ นิ่มโกหกทำไม
พี่คิว ฉันก็มีเหตุผลของฉันแหละพี่ ว่าไงคะนาเอ
พรุ่งนี้นะมีประชุมใหญ่ ไม่มีใครถือกระเป๋าให้เลยอะ หนูนิ่มอยากรับจ็อบเสริมไหมจ๊ะ แค่ถือกระเป๋าให้นะ เดินตามน้าต้อยๆแค่นี้เอง สนใจไหม
คือว่า หนูไม่ว่างอะค่ะนะ ยังไงนะลองถามดาวดูนะคะ ดาวน่าจะว่างอะ
อ่ะอ่ะอ่ะก็ได้ ตามใจนะน้าอุตส่าห์สงสาร อยากให้เงินแก แกจะได้ไม่ต้องเกาะผู้ชายไปวันๆ งั้นแค่นี้แหละ
ตามมาเลยจ้ะเบบี อุ๊ปส์ นิ่ม เออนี่ พวกเธอมาทำอะไรกันนะจ๊ะ ที่เนี่ยเขามีแต่งานประชุมสำหรับนักธุรกิจระดับสูงทั้งนั้นเลยนะ
คือว่าพี่คิวก็มางานประชุมที่นี่เหมือนกันนะคะ
Really? คิว คิวเนี่ยนะ จะมาประชุมระดับเดียวกับน้า น้าว่ามาผิดที่แล้วล่ะจ้ะ
ขอเชิญคุณคิวแล้วก็คุณเอเข้าร่วมการประชุมได้เลยนะคะ
ครับ
ค่ะ
อืม นิ่ม ทำไมนิ่มไม่ทักทายดาวเพื่อนนิ่มเลยอะ มีปัญหาอะไรกันหรือเปล่า
นี่ คุณรู้ไหม ที่ฉันโกหกดาวไปอ่ะก็เพราะว่าเมื่อก่อนดาวเป็นคนชอบขโมยของ แล้วก็ชอบเอาเปรียบคนอื่นอ่ะฉันก็เลยไม่อยากสุงสิงด้วย ฉันเคยทำดีกับแกนะ แต่ฉันก็โดนหักหลัง
อืม เป็นแบบนี้นี่เอง
นี่ แกรับผิดชอบมาเลยนะนางดาวเพื่อนแกมันขโมยกระเป๋าน้าไปแล้วมันก็หายหัวไปไหนก็ไม่รู้
น้าคะ หนูว่าน้ากับดาวก็เหมาะสมกันดีนะคะ คนหนึ่งก็ชอบดูถูกถมถุยคนอื่นส่วนอีกคนหนึ่งก็ชอบเอาเปรียบแล้วก็แทงข้างหลังคนอื่น นะต่อไปเนี่ยน้าไม่ต้องทักหนูมาหรือว่าติดต่อหนูมาอีกแล้วนะคะหนูไม่อยากยุ่งด้วยแล้วแล้วก็ไม่อยากรู้จักน้าอีกต่อไป ไปค่ะ
โหนิ่ม คุณนี่เด็ดเดี่ยวมากเลยนะ ผมเลือกคนไม่ผิดจริงเลย
You broke my heart. Oh my gosh. How are we gonna do that?